ยินดีต้อนรับกลับสู่ Dream Car สถานที่ที่ความฝันเกี่ยวกับรถยนต์ของคุณกลายเป็นความจริง หากคุณหลงใหลในเครื่องยนต์ทรงพลัง ดีไซน์ที่แข็งแกร่งและสมรรถนะที่เชื่อถือได้คุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์รถยนต์สุดพิเศษทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ยังคงยกระดับมาตรฐานด้านความแข็งแกร่ง สไตล์และนวัตกรรม หากคุณกำลังคิดจะซื้อรถกระบะที่สามารถขับได้ดีทั้งบนถนนในเมืองและทางวิบาก Hilux ใหม่คันนี้คือรถที่คุณไม่ควรพลาด มาเริ่มจากดีไซน์กันก่อน Toyota Hilux 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโดดเด่นและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่และดุดันพร้อมไฟหน้าเลดที่คมเข้มให้รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและมั่นใจ เส้นสายตัวถังเรียบลื่นแต่ยังคงความบึกบึนในแบบที่แฟนแฟน Hilux ชื่นชอบโตโยต้ายังได้เพิ่มตัวเลือกสีใหม่ๆในปีนี้ให้ผู้ซื้อสามารถเลือกตกแต่งรถได้ตรงกับสไตล์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางวิบาก Hilux ก็พร้อมลุยได้ทุกที่ ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าได้เพิ่มพลังให้กับ Hilux อย่างน่าประทับใจรุ่นปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรให้กำลังประมาณ 220 แรงม้าและแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ซึ่งทำให้ไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังประหยัดเชื้อเพลิงเหมาะสำหรับการขับทางไกลหรือบรรทุกของหนัก ไม่ว่าคุณจะขนสัมภาระไปทำงานออกทริปท่องเที่ยว หรือขับบนเส้นทางออฟโรด Hilux ก็สามารถรับมือได้อย่างสบายเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ในขณะที่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้คุณควบคุมรถได้ดีแม้บนเส้นทางที่ขรุขระ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hilux 2026 คือความสบายในการขับขี่ที่พัฒนาขึ้นโตโยต้าได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือนเพื่อให้สัมผัสการขับขี่ที่นุ่มนวลคล้ายรถยนต์โดยไม่เสียความแข็งแกร่ง ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองบนทางหลวงหรือผ่านภูมิประเทศที่ท้าทาย Hilux ใหม่มอบประสบการณ์การขับขี่ที่เงียบและราบรื่นยิ่งขึ้น จึงไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่ยังเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวันอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร Hilux 2026 เน้นการผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสะดวกสบายสมัยใหม่ เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระมากขึ้น และวัสดุที่ใช้ภายในดูพรีเมียมเกินกว่าที่จะเชื่อว่าเป็นรถกระบะ มีหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วใหม่พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้คุณเชื่อมต่อได้ตลอดการเดินทาง หน้าปัดดิจิทัลเพิ่มความทันสมัย และยังมีช่องเก็บของมากมายสำหรับสิ่งของจำเป็น ในเรื่องของความปลอดภัย Hilux ใหม่ให้ความสำคัญอย่างมากโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบตรวจจับจุดอับสายตาไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นหรือขับในชนบท คุณก็จะรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นของ Hilux 2026 คือความสามารถในการลากจูงและบรรทุกน้ำหนัก สามารถลากจูงได้ถึง 3.5 ตันและรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 1,000 กิโลกรัมในกระบะท้ายเหมาะสำหรับทั้งงานและการผจญภัย ไม่ว่าคุณจะลากเรือรถพ่วงหรืออุปกรณ์หนัก Hilux ก็พร้อมรับมือได้อย่างสบาย ในด้านความประหยัดน้ำมัน Hilux ใหม่มีความคุ้มค่าเกินคาดสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่และทรงพลัง ด้วยเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงและดีไซน์ที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ จึงช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อน ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว อย่าลืมความสามารถในการลุยทางวิบาก Hilux 2026 มาพร้อมกับฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบล็อกเฟืองท้ายและความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้น ถูกออกแบบมาเพื่อขับผ่านโคลนหินทรายหรือหิมะได้อย่างมั่นใจไม่ว่าคุณจะเป็นนักเดินทางกลางแจ้ง นักผจญภัยในวันหยุดหรือคนที่รักความท้าทายขององค์การขับรถแบบออฟโรด รถคันนี้เกิดมาเพื่อตอบโจทย์คุณ แล้ว Toyota Hilux 2026 เหมาะกับใคร มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถทำงานที่ไว้ใจได้ในวันธรรมดา และต้องการรถสำหรับการผจญภัยในวันหยุด เหมาะสำหรับคนที่ให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่ง ความเชื่อถือได้และความสะดวกสบายในรถคันเดียว สรุปแล้ว Toyota Hilux 2026 รวมเอาดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความทนทานระดับตำนานไว้ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือสไตล์การใช้ชีวิต จบแล้วสำหรับวิดีโอวันนี้บน Dream Car หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากดูคอนเทนต์รถยนต์แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า